ตอนนี้นะฮะพี่ escort ก็มารับเราแล้วนะฮะเดี๋ยวให้ดูนะฮะพี่ก็ช่วยขนของด้วยวันนี้ นะเดินอยู่ข้างหน้า ก็เดี๋ยวเราก็เลยไปท่ารถบัส Karachi นะ เอ่อเคต้านะฮะอัสสลามุอะลัยกุม yes นะฮะ กระเป๋าฮัลโหลอิสลามอะลัยกุม กระเป๋าชั้นหน้าของเราเละไปแล้วนะฮะ ดูสภาพ
No name.
No name โอเคนะฮะ ตอนนี้กำลังไป
Okay.
สถานีรถบัสนะฮะ
Okay.
ตอนนี้ก็มาถึงท่ารถบัสแล้วนะครับ ก็อยู่กับพี่ escort อีกกลุ่มหนึ่งนะครับ แล้ว พี่ escort เนี่ย bye bye และพี่ escort อีกกลุ่มหนึ่งจะรักเอ่ออารักขาเราจนไปถึงชายแดนของโบโลชีสถานนะครับ แล้วเขาก็จะปล่อยให้เราเป็นอิสระนะครับ ก็ตอนนี้เราขึ้นรถบัสอยู่ฮะ
इसका सामान सब रखो।
ตอนนี้ก็ขึ้นมาอยู่บนรถบัสแล้วนะฮะ รถบัสของปากีสถานที่ใช้ได้นะทำมันเล่นไปนะ ดู เอ้ที่นั่ง โอ่งโถงกว้างขวางนะฮะ เนี่ยทั้งรถมีสองคน นะฮะ ก็ โอเคฮะ สบายดีนะฮะ แต่ว่าไม่มี Wi-Fi เหมือนทาง ตุรกีนะฮะ ตุรกีนี่ถึงขั้นมี Wi-Fi นะฮะ นี่นะครับ พี่ escort ตามมานะฮะ เห็นไหม ตามมาคุ้มกันนะฮะ ตอนนี้นะครับก็ มาจอดรถกลางทางนะครับ จอดเพราะว่าเขาจอดละหมาดกันนะฮะเพิ่งรู้นะฮะ This you stop to pray pray time pray time นะครับ ตอนนี้ฮะก็มาถึงจุดพักรถนะฮะ ของเรานะฮะ ก็ตะกี้เวลาเขาเรียกขึ้นรถอะเขาจะบีบบีบแตรอย่างเงี้ยอย่างเงี้ย อย่างเงี้ยอย่างเงี้ยโคตรโหดอะแล้วคือทั้งทางก็บีบมาอย่างเงี้ย คือจะหลับจะนอนไม่ได้เลยนะฮะ แล้วก็อยากจะเล่าว่าห้องน้ำที่ที่นี่นะเขาจะมีแบบช่องช่องช่องใช่ป่ะแต่เป็นช่องนั่งฉี่เพราะว่ามุสลิมเขาต้องนั่งฉี่นะก็แปลกดีเหมือนกัน ก็ พอดีเป็นห้องน้ำก็เลยถ่ายไม่ได้ แต่เป็นห้องน้ำที่แบบเซอร์ดีอ่ะคือก๊อกน้ำนี่ก็คือต้องแบบนั่งนะ แบบเป็นแบบเรียงนั่งอย่างเงี้ยนะ ก็แปลกดีนะฮะ นี่นะฮะ น้องเช็คกระจกอยู่นะฮะ นี่นะฮะที่ปากีสถานนี่เขานอนกันที่พื้นเลยนะ เด็กๆ นี่ เห็นไหม มีน้องนอนอยู่ แล้วก็น้องนอนอยู่ตรงนั้น เห็นไหมเนี่ย ไฟมันเหลืองไปหน่อยนะ ตอนนี้นะฮะก็ใกล้เช้าแล้วนะ เราก็มาถึง ใกล้ถึง Karachi แล้วนะฮะ อีกไม่นานนะฮะ แต่ประเด็นคือเมื่อคืนไม่ได้หลับเลยนะฮะ เพราะเสียงแตรพี่เขาเนี่ย ก็เดี๋ยวว่ากันนะนะตอนนี้เราก็ต่อรองราคากับพี่ตุกๆได้แล้วนะฮะ ก็กำลังจะไปโรงแรมนะฮะ ที่ท่ารถนี่ค่อนข้างวุ่นวายนะฮะ ตามสไตล์ปากีสถานนะฮะ
हाँ, किधर से?
นี่นะฮะขนาดเราเหมาทั้งคันแล้วนะ ยังรับคนเพิ่มนะฮะ
यहाँ यहाँ मिलता है।
What?
जगह नहीं है, पता नहीं।
เลยนะรับพี่มาเพิ่ม
नहीं मिलेगा।
ฮะ รู้งี้เรียกคารีมด้วยคารีมเป็นแอปคล้ายๆกับ Grab นะครับของที่นี่นะฮะแต่พอดีขี้เกียจยืนรอนะฮะก็เลยเรียกพี่ลิกชอเขาเลยนะฮะพี่ลิกชอก็เล่นเราซะเลยนะฮะวันแรก ตอนนี้นะฮะเราก็มาถึงโรงแรมแล้วนะครับ โรงแรมบินหลานะครับ เป็นโรงแรมของ local นะครับพอดีไปเจอมาในเน็ตนะครับราคาโอเคมากเลยครับเหมาะสำหรับฮิปปี้ของเราในในเวลานี้นะฮะไม่มีงบแล้วนะฮะคืนละสามร้อยบาทนะเดี๋ยวจะให้ดูห้องนะฮะนี่นี่บรรยากาศนอกห้องก่อนเลยนะฮะคือเข้ามาก็เป็นอย่างนี้นะเก่าๆหน่อยนะฮะแต่ห้องนี่ใช้ได้นะใหญ่กว้างใหญ่นะฮะก็ห้องน้ำนี่เป็นห้องน้ำแบบสมัยใหม่ด้วยนะฮะ ก็คืนละสามร้อยบาทนะฮะ นี่เป็นห้องไม่มีแอร์นะฮะ มีแต่ พัดลมนะฮะ ก็ มีทีวีเครื่องเล็กเครื่องหนึ่ง แล้วก็อันนี้ แล้วก็ channel ของเรานะ channel ของเราไม่รู้จะไปถึงไทยหรือเปล่าเนี่ย ถึงอินเดียป่ะเนี่ย สภาพนี่คือแบบดูดิ นะฮะ ก็ โรงแรมบีนหลานะครับ คืนละแค่สามร้อยบาทเท่านั้นนะครับ เราพักสี่คืน พันสอง เหมาะสำหรับฮิปปี้ในตอนนี้นะ เยี่ยมมาก โอ้โห นี่ว่า เมืองไทยโหดแล้วนะ มาเจอที่ปากีสถานเป็นไง เป็นไง เป็นไง รู้สึกรักเมืองไทยขึ้นมาเลยป่ะ โอ้โห นี่คืออะไรฮะ ประติมากรรม <laughs> ตอนนี้เราก็มาถึง Karachi แล้วนะครับ ก็เอาของเก็บใน hotel เสร็จแล้วนะครับ ก็จะออกไปเดิน ดูเมืองหน่อยนะครับ ว่าจะไปตลาดที่มีชื่อว่าซานเดอร์นะครับ เป็นตลาดชื่อดังของ Karachi นะ เดี๋ยวไปดูว่าเป็นไงนะ โอ้โห ในเมืองนี่วุ่นวายมากพอๆกับอินเดียเลยฮะ สนุกดีฮะ ที่ปากีสถานนะครับ โอ้โห ตอนที่ผมมาเนี่ย อากาศร้อนมากเลยเดือน พฤษภามิถุนายนนะฮะตอนนี้มิถุนายนนะฮะโอ้โหอากาศร้อนสุดๆนะฮะ ก็ตอนแรกจะไปตลาดนะฮะคือว่าเปลี่ยนแผนด้วยไม่ไหวอะร้อนมากเลย ในเมื่ออากาศร้อนอย่างนี้นะครับ เราไปหาเครื่องดื่มเย็นๆดื่มดีกว่าครับ ผมได้ยินข่าวมาว่าที่ปากีสถานเนี่ย มีอยู่สามเครื่องดื่มนะ ที่เด็ดดวงนะที่ที่มาแล้วผมนี่ตั้งใจต้องไปดื่มเลยนะครับ อย่างแรกนะ น้ำแตงโมนะฮะ เดี๋ยวเราจะไปกันที่ตลาดที่ชื่อว่า Water Pump นะฮะ มันมีน้ำแตงโมเลื่องชื่ออยู่นะ เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่า แต่วิธีการที่ผมจะไปนะ จริงๆเรียกริกชอตามถนนก็ได้ แต่มันก็ ส่วนใหญ่มันก็โกงอ่ะ มันก็แบบไม่ได้ไม่ได้โกงอะหมายถึงว่ามันก็อัพราคาขึ้นอ่ะ เพราะฉะนั้นนะครับเราจะใช้ แอปที่ชื่อว่า Careem นะครับ เหมือน Grab บ้านเรานะครับ หน้าตาจะเป็นอย่างนี้นะฮะ เห็นไหม โหลดได้จาก App Store หรือว่าจาก Play Store อะไรอย่างนี้ได้เลยนะครับ เข้ามาก็ เหมือน Grab เลยครับเขาจะให้ register เบอร์โทรศัพท์อะไรอย่างเงี้ย ก็ถ้ามีเบอร์ปากีสถานก็ใส่เบอร์ปากีสถานไปแล้ว Verify มันก็จะเข้ามาหน้านี้นะฮะ ก็เลือกได้เหมือนเหมือนเมืองไทยเลยฮะ ก็เราจะไปกันด้วยมอไซค์นะฮะ แล้วก็ ใส่ destination นะครับ water pump นี่โชลังกินะฮะ ก็อันนี้จุดที่ pick up เรานะครับ confirm pick up นะฮะ สองนาที ถ้าไปรถก็ห้าร้อยรูปีนะครับประมาณ ถ้าไปด้วย bike ก็สามร้อยรูปีก็ประมาณ อันนี้ตีขึ้นขึ้นนะ หกสิบบาทก็เห็นไหมฮะ ราคาไม่แพงนะฮะ กดเรียกนะฮะ ก็เหมือน Grab บ้านเราเลยฮะ ที่นี่มี foodpanda ด้วยนะฮะ ก็เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าที่ อ่าน้ำแตงโมเรื่องชื่อนะฮะจะเป็นไงนะฮะอากาศร้อนๆอย่างงี้นะไปหาอะไรเย็นๆดื่มหน่อย ตามมาฮะ นะฮะเดี๋ยวเรากำลังจะไปที่ตลาด Water Pump กัน Let's go man เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่านะฮะระหว่างทางเป็นยังไงนะฮะ น้องเขาเด็กมากเลยอ่ะอันตรายไหมเนี่ย ไปกับเด็กแว้นยังไงก็ไม่รู้นะฮะ โอ้น้ำแตงโมของเรามาไกลมากเลยนะครับครึ่งชั่วโมงแล้วยังมาไม่ถึงเลยเนี่ย ดูต่อ เริ่มเข้ามาในตรอกซอกซอยนะฮะ ตอนนี้ก็ถามทางคุณลุงคนหนึ่งเข้ามานะครับเขาบอกว่าอยู่ฝั่งนู้น อยู่ฝั่งนู้นนะเดี๋ยวเราจะเดินไปดูกันดีกว่า นะฮะ แต่ข้ามถนนที่นี่อันตรายมากเลย และคนก็มองเวลาถือกล้องเนี่ย แต่แล้วเราเดินก็เดินมาเจอแล้วนะฮะร้านอยู่ฝั่งตรงข้ามนะครับโอ้โหคนต่อเต็มเลย เดี๋ยวเราข้ามถนนไปก่อน เบื่อตรงมีคนมองนี่แหละ หัวก็ข้ามไปไงวะเนี่ย ดูดิ ร้านอยู่นี้ นี่คือแบบตั้งใจมากินเลยนะตั้งใจมากินร้านนี้เลยนะ โอ้โห แต่ประเด็นคือเราจะรอดจากการข้ามถนนหรือเปล่า เดี๋ยวตามน้องให้น้องให้ชนน้องก่อน ฮะ และแล้วเราก็มาถึงแล้วนะครับ
Ready, ready.
Can you speak English?
I buy my God.
Amazing นะครับ เราจะมาลองกินกันดีกว่านะฮะว่ารสชาติเป็นไงนะฮะอ๋อเขาจะใส่ลูกนี้ไปด้วยข้างบนนะฮะ ใส่ข้างบนนะฮะ อ๋อ Can I have one glass? โอเค ได้ไปแล้วนะฮะแก้วหนึ่งนะฮะพี่เขาจะเลี้ยงด้วยนะฮะเราไม่ให้เขาเลี้ยงนะฮะก็เดี๋ยวมาลองชิมนะฮะ หวานเย็นชื่นใจนะฮะเหมาะกับอากาศร้อนนี้นะ ไทยแลนด์ นะฮะอร่อยมากนะฮะแก้วละห้าสิบรูปีเท่านั้นเองนะฮะก็ถ้าใครผ่านมาที่ Karachi นะฮะ แวะมานะฮะที่ เอ่อ water pump นะฮะแล้วก็เดินข้ามฝั่งมานะครับก็จะเจอร้านแตงโมชื่อดังนะฮะ นี่นะฮะ อร่อยมากครับห้าสิบเองฮะนี่น้องเขาบอกให้เดินไปข้างหลังนะครับจะมีคนตัดแตงโมอยู่นะครับข้างใน ข้างใน Can I go? นี่ professional อยู่นี่นะครับอิสลามอะลัยกุม You are the master นี่นะฮะ ปรมาจารย์เบื้องหลังอยู่ที่นี่นี่เองนะฮะ Wow. Is that finished every day? Every day. โหเขาบอกว่าแตงโมตรงเนี้ยนะฮะ หมดทุกวัน หมดทุกวัน สุดยอด